สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เจอปลื้มวันนี้ก็คือวันนี้ที่รอคอย เราก็จะมีคนที่ไปด้วยก็คือมีปลื้มมีพี่
แพทแล้วก็มีป๊าป๊าพี่แพทแล้วก็มีน้าของพี่แพทนะ
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยไป ไปกัน
ไปไหน
ไปรับรถ วันนี้นะคะก็คือวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า สองพันยี่สิบ นะคะ ความเป็นจริงแล้วอ่ะก็คือตำตั้งแต่วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะทำไมถึงตำวันนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นฤกษ์ดี ก็เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังว่าเออทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะ ก็วันนี้เป็นฤกษ์ที่ดีสำหรับปลื้มเองตามโหราศาสตร์หรือตามหมอดูต่างๆ เออ <laughs> ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเลิกปลื้มกี่โมงอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะคะปลื้มอยู่ที่โชว์รูมเลยนะคะที่ b autohaus เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้จะมารับรถอะไร ข้างนอกเสียงดังมา นี่แหละก็คือรถของดิฉันเอง ผูกโบใหญ่โบแดง ปื้มอยากได้วันที่แปดเดือนเก้าใช่ปะเสร็จปุ๊บพอปื้มไปดูตอนบ่ายก็คือไปแบบ ไปทุกที่อ่ะไปทุกที่ที่แบบขอเจอรถอ่ะแล้วไปเจอโชว์รูมนึงแล้วก็ได้สามารถที่แค่แบบมันไม่ใช่ test drive แต่มันเป็นการแบบถอยขึ้นถอยลงแบบตึกตึกจักจักแล้วก็เป็นแบบ <laughs> ค่ะ แบบรับรู้แล้วแล้วตอนกลางคืนคือแบบเฮ้ยตีสามตีสี่กับพี่แพทอะไม่นอนเพราะอะไรดูคลิปดูคลิปเกี่ยวกับรถด้วยซึ่งแบบ มันต้องใช่แล้วแหละมันต้องใช่แล้วแหละแล้ววันที่เก้าเดือนเก้าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นฤกษ์ดีอะ ก็เลยไป ตามเลยไปจองเลย <laughs> ก็วันนี้นะคะจากวันที่เก้าเดือนเก้าจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาสิบวันนะคะวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าค่ะก็คือหวยงวดหน้าออกอะไรเลขอะไร เลขอะไรเลขเก้าไปตาม <laughs> เพราะว่าทุกอย่างแบบลงด้วยเก้าตลอดคือไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าไปถามคุณคุณหมอดูมานะคะเขาก็บอกว่าวันเนี้ย เป็นฤกษ์ที่ดีที่สุด เห็นม้าปะ ทุกครั้งที่เปิดอ่ะม้ามันจะส่องที่พื้น
แต่ว่าต้องมืดๆนิดนึงเนาะ
แต่ต้องมืดๆนะแบบมืดๆเลย นี่นะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นกุญแจซึ่งกุญแจเนี่ยเขาจะให้มาสองอันก็คือเลือกใช้อันใดอันหนึ่งเนาะเออก็นั่นแหละเผื่อแบบพี่แพทไล่ลงจากรถปุ๊บก็จะได้แบบฉันก็มีของฉันเข้าใจบ้างไหม มัสแตงนะคะก็คือเป็น muscle car นะคะเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่ๆคนอเมริกันตัวใหญ่ๆนึกออกใช่ปะแต่พอเราเป็นไซส์เท่านี้เรามานั่งอ่ะเออคือมันสบาย สบายมากเลยนะ แล้วมันก็เป็นรถที่แบบค่อนข้างถึกอะ่ะ มันแบบเป็นคนรถค่อนข้างแบบเถื่อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ามี character อันนี้ปลื้มชอบ คือรถคันนี้เนี่ยข้างหน้ามันจะยาวนิดนึง ดังนั้นเวลาขับขี่อะเวลาตีวงล้ออาจจะลำบากนิดนึงนะ ก็เราก็ต้องพยายามขับเพื่อให้ชิน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าโชว์รูมนี้เขามีรถอะไรเจ๋งๆนะคะ คือชอบมากเลยที่เขาแบบแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะ แล้วก็ คือมันโล่งสบายตามากๆ เฮ้ยเห็นปะคันนี้ไทคาน เท่ไม่ไหว เป็นไง ดูเป็นเซียนรถปะ เฮ้ย หล่อมากคันนี้ก็คือต้องแบบไถนาไปอีกสักพักนะคะ กว่าจะได้คันนี้ไป B autohaus นะคะ ก็คือโชว์รูมที่ import รถทุกแบรนด์นะคะ ถ้าเกิดมีแบรนด์ไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจก็สามารถมาติดต่อที่นี่ได้เนาะนี่นะคะก็คือพี่ไบรท์นะคะ ถ้าเกิดใครแบบสนใจอยากซื้อรถก็สามารถมาโชว์รูมนี้ได้ ปื้มมารีวิวรถของปื้มเองเพราะปื้มรู้สึกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ปื้มได้เสียเงินก้อนใหญ่ใช่ปะปื้มก็อยากทำคลิปเพื่อแบบเป็น inspire หลายๆคนเผื่อจะได้แบบ เออมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือปื้มก็ไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า เราก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลจริงๆ คือแบบ นั่นแหละ
มัสแตงครับเป็นรถอเมริกา
อันนี้ก็คือเป็น product expert นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโชว์รูมนี้เลย ก็คือแบบ นั่นแหละ เนี่ยก็กำลังแบบสอนอยู่
ได้ครับอันนี้ด้วยความที่มันอยู่ในที่ที่ที่ปิดด้วยแล้วมันเป็น
เนี่ยสอนจริงจังมากแบบเลคเชอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค เราจะมาเล่ากันนะคะ ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจซื้อคันนี้ แบบเล่าแบบโดยที่มีพี่แพทด้วย เออเมื่อกี้ปื้มพูด
เพราะว่าแพทอยากได้
เมื่อกี้ปื้มพูดคนเดียวเว้ย
เพราะว่าแพทอยากได้
ก็คือการที่ตัดสินใจซื้อคือคันนี้พี่แพทพูด keyword ออกมาว่า เฮ้ยปื้มแบบแพทอยากได้รถคันหนึ่งที่แบบบ่งบอกความเป็นตัวปื้มได้ แล้วก็ เออแค่นี้แหละ แล้วปื้มก็เลยถามเยเปมใช่ไหมที่ปื้มบอก ก็คือถามเยเปมเยเปมก็แนะนำมาสแตงแล้วมาสแตงอ่ะพี่แพทก็แบบหูยมาสแตงเป็นรถที่แพทแบบ อยากได้
อยากได้มากเป็นรถในฝันตั้งแต่เด็ก
เออเออเล่าดิ
สมัยแปดปีที่แล้วที่เล่นเกมในในคอมใน Facebook ว่าที่เป็นเกมขับรถอะแล้วมันจะมีรถให้เลือกหลายคันมากแล้วแพทอะชอบมัสแตงมากใช่
เออ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจซื้อสีส้มใช่ปะคือสีส้มเป็นสีที่เปิดตัวนะ Mustang รุ่นเนี้ยที่ซื้อคือจะเป็น generation ที่หกนะคะ ก็คือจะเป็นโฉมหน้าแบบเนี้ยตั้งแต่ปีพศสองพันสิบห้า
ใช่
เฮ้ยเป็นไง
ใช่แต่ที่มัน
สองพันสิบห้า จนถึงตอนนี้ไง
พิเศษเนี้ยรุ่นเนี้ยคือรุ่นใหม่อันเนี้ยตรงม้าข้างหน้าเห็นปะม้าปกติมันจะอยู่ตรงกลางใหญ่ๆใช่ไหมคะอันเนี้ยเขาจะขยับไปฝั่งซ้ายแล้วก็จะมีแถบเป็นเหมือนกับธงชาติ
พิเศษก็คือ ใช่ใช่ใช่ เออ อืม ใช่
ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็คือจะมีธงชาติด้วยคือมันสวยมาก
เอออันเนี้ยก็คือสองพันยี่ ยี่สิบ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยคือจะบอกว่าไฟท้ายเป็นอะไรที่แบบขับบนท้องถนนรู้เลยว่านี่คือ Mustang เพราะว่า Mustang อ่ะเป็นรถที่แทบจะไม่เปลี่ยนความเป็นตัวเองเลยเว้ยคือปลื้มชอบมากที่เขามีความเป็น
ใช่
uniqueness ของตัวเองอ่ะคือรถเขาอ่ะจะมีเป็นแบบเป็นขีดๆเห็นใช่ปะ
ไฟ ไฟด้านหลังอาจจะเป็นเหมือนกับตัว I สามขีดอะ I I I ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นเหมือนกับเป็นตัว C แบบเข้าหากันอะ
คือคันนี้นะคะไม่ใช่เป็นรถซุปเปอร์คาร์นะคะคือหลายคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นรถซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรถซุปเปอร์คาร์มันจะเป็นรถสปอร์ตปะ
มันเหมือนก็เป็นมันเป็นสองประตูไงไม่ได้เป็นรถสปอร์ตแต่ว่าก็คือเป็นรถแบบ
ใช่
muscle car เป็นแบบว่าแบบ pony car ที่คนเขาชอบเรียกกัน
เออเออเอออะไรประมาณนั้นเออ
เออ ถ้าใครอยากดูรีวิวรถคันนี้แบบจัดเต็มยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างบอกปลื้มกันได้นะ
อืม ใช่เดี๋ยวปลื้มจะมารีวิวแบบจัดเต็มตามสไตล์แบบผู้หญิง
ใช่ ชอบมากเดี๋ยวยังไงรอดูตอนรถออกกันนะคะ ทำไมขับแค่นี้เองอ่ะ
ป่าไม่ใช่คือขับกลัวโดนขูดมากเพราะว่าแบบไม่ชินนะตื่นเต้นนะรู้สึกว่าตื่นเต้นมากรู้สึกว่าแบบวันนี้ที่รอคอยค่ะ ก็รถคันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามปลื้มแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะรถคันนี้เป็นรถที่แบบหาด้วยน้ำพักน้ำแรงพูดจะร้องไห้ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าเกิดใครอยากดูรีวิวรถเต็มๆนะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างมาดีนะคะแล้วก็ปลื้มก็สัญญาว่าปลื้มจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วตลอดเวลาค่ะบ๊ายบาย เจิมเจิม มาม่าอวยพรให้หนูหน่อย
จ้ะรถคันนี้ขอให้ประกอบอาชีพเจริญรุ่งเรือง
แค่นี้อ่ะ
จ้ามาพูดไม่เก่ง
ขอมาพูดอีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนที่ปิดคลิปไปรู้สึกว่ายังพูดความในใจไม่หมดคือคลิปนี้นะคะปลื้มตั้งใจคือไม่ได้มาอวดรถอย่างนั้นนะแต่คือตั้งใจอยากให้มันเป็นคลิปที่ inspire หลายๆคนนะคะปลื้มเชื่อว่าคนที่ขยันเนี่ยจะสามารถบรรลุเป้าหมายตัวเองได้เออดังนั้นอ่ะปลื้มก็จะไม่หยุดหาทำไม่หยุดขยันแล้วก็ตั้งใจทำงานเพิ่มมากขึ้นไปอีก
เราต้องมีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องทำมันให้ได้ด้วย
ใช่คือเป้าหมายเราอะอันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นจุดเล็กๆในชีวิตนะคะแต่ว่าเราเชื่อว่าเราต้องมีโกอื่นๆอีกต่อๆไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยไปแล้วไปจริงจังไปเดี๋ยวจะเอารถคันนี้ไปเจิมให้ใครหลายคนนั่งเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบเป็นเคล็ด
อันนี้ให้แบบป๊ากับแม่นั่งแล้วเนาะจะได้เป็นเคล็ด
ใช่ให้ป๊ากับมาม่านั่งแล้วป๊าป๊ามาม่าพี่แพทนะก็จะได้เป็นเหมือนแบบสิริมงคลนะแล้วก็ไหว้แม่ย่านางด้วยเออเห็นปะ มูแหละไปแล้วบาย